บุตรและบุตรของมันจงได้รับความเจ็บปวด โอ้ พระบิดรเอ๋ย ใครผู้ใดหนอ อวดอ้างอุตริหัวเราะเยาะ ข้าขอสาปแช่งมัน ใครหัวเราะข้าเมื่อตะกี้ข้าขอสาปแช่งมัน เสียงหัวเราะของมันจงเปลี่ยนเป็นเสียงแห่งความร้องไห้ ความเจ็บปวดจงบังเกิดต่อมัน ข้าได้ยินเสียงของบิดามารดา พวกเจ้าที่กำลังเจ็บป่วย ที่กำลังชรา คงถึงเวลาแล้วที่เขาต้องตายข้าขอสาปแช่งพวกเจ้า ใครที่หัวเราะเยาะเย้ยข้า เจ้าไม่ได้ยืนอยู่ต่อหน้าผู้บุคคลธรรมดา เจ้ายืนอยู่ต่อหน้าผู้ถูกกดขี่เจ้ายังหัวเราะเยาะ บุคคลผู้ไม่มีหัวใจอย่างเจ้าต้องถูกย่ำยี ข้าขอสาปแช่งพวกเจ้า
เฮ้ยอย่าหนีสิจะ